ส่วนคนไม่เชื่อต้องถูกพิพากษาลงโทษในบึงไฟนรกตามการกระทำของเขาไม่ใช่เพราะเขาไม่เชื่อนะเพราะว่าเขาทำอะไร บาปตามการกระทำของเขาแล้วสาวกก็ถามเยซูเลยพระเจ้าข้า ก่อนพระองค์จะกลับมานั้นข้าพระองค์ทั้งหลายจะรู้ได้ยังไงมีอะไรให้เห็นว่าพระองค์ใกล้กลับมาเยซูตรัสว่าไง ท่านเป็นชาวนาท่านไม่รู้เหรอ เมื่อท่านเห็นเมฆดำแสดงว่าฝนใกล้อะไรครับ เช่นนั้นแหละพี่น้องมาดีนะ เช่นนั้นแหละ พระเยซูบอกเลย เมื่อท่านเห็นเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ซึ่งผมจะพูดถึงสิบประการด้วยกัน เมื่อท่านเห็นเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เกิดขึ้นในคราวเดียวยุคเดียวกันเมื่อไหร่ขอให้ท่านรู้เถิดว่าวันสิ้นโลกใกล้มาแล้ว เราใกล้มาแล้ว อาจารย์เปาโลพูดมากกว่านั้นอีกพี่น้องครับเปาโลพูดว่าไง รูปอะไรครับเนี่ยรูปอะไรครับ เปาโลพูดกระจายมาดิ เหตุการณ์ก่อนวันสิ้นโลกนั้นจะเหมือนกับผู้หญิงตั้งอะไร มันจะปวดท้องเดือนไหนครับผู้หญิงอะ เดือนที่เก้า เหตุการณ์ทั้งปวงคือสิบอย่างนี้มันจะเกิดในคราวเดียวกันยุคเดียวกันเหมือนกับผู้หญิงเดือน ตั้งท้องเดือน พูดง่ายๆเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เกิดร้อยปีเกิดที่หนึ่งสองร้อยปีเกิดที่หนึ่งสามร้อยปีเกิดที่หนึ่งห้าร้อยปีเกิดที่หนึ่งไม่ใช่ มันจะเกิดทีเดียวพร้อมกันเลยในยุคเดียวกัน ถ้าท่านเห็นเหตุการณ์สิบอย่างนี้เกิดขึ้นในยุคเดียวกันเมื่อไหร่ขอให้ท่านรู้เถอะว่าวันสิ้นโลกทำไมใกล้มาแล้วพี่น้อง ค่ำคืนวันนี้ผมจะให้พี่น้องเห็นว่าสิบอย่างที่พระเยซูทำนายนั้นบัดนี้มันได้เป็นจริงแล้วครับในยุคนี้ยุคนี้ยุคที่ของเรานี่แหละสิบอย่างนี้มันเกิดในยุคนี้ครับไม่ใช่ยุคก่อนเลยครับมันคือผู้หญิงที่คลอดลูกเดือนอะไรครับ เดือนเก้าแล้วในค่ำคืนวันนี้ท่านจะได้เห็นพี่น้องครับต่อไปนี้คุณจะได้ดูภาพสิบอย่างต่อไปนี้ซึ่งเป็นคำทำนายว่าก่อนสิ้นโลกนั้นจะมีสิบอย่างที่เกิดขึ้นท่านทั้งหลายจะเป็นพยานทุกคน แล้วท่านจะเห็นว่าวันเวลาของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้วใกล้เต็มทีเมื่อท่านรู้อย่างนี้ท่านจะทำยังไงผมหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้ค่ำคืนวันนี้ท่านตัดสินใจเถอะครับส่วนพี่น้องที่เป็นคริสเตียนแล้วขอให้ท่านรีบเร่งประกาศเพราะเวลาท่านเหลือน้อยแล้วโอเค ในค่ำคืนนี้เรามาดูด้วยกัน สิบอย่างนี้ก่อนวันสิ้นโลกถ้าเกิดขึ้นในยุคเดียวกันเมื่อไรแสดงว่าโลกแตกเมื่อนั้นต่อไปนี้เราจะเริ่มคำทำนายสิบประการที่พระคัมภีร์ทำนายไว้ก่อนโลกจะแตกจะมีสิบอย่างนี้เกิดขึ้นคำทำนายประการที่หนึ่งอะไรครับ อะไรครับ
รวมตัวเป็นประเทศอีกครั้ง
ประเทศอิสราเอลรวมตัวเป็นประเทศครั้งหนึ่งพี่น้องครับ ท่านทราบไหมดูกระดานนิดหนึ่งนะครับ อันนี้มองเห็นกระดานไหมครับมองเห็นอยู่นะ พี่น้องดูนะครับ อันนี้คือคริสตศักราชที่ศูนย์ เอ ดี ศูนย์ ท่านทราบไหมก่อนพระเยซูเกิดเจ็ดร้อยยี่สิบสองปี ก่อนพระเยซูเกิดเจ็ดร้อยยี่สิบสองปีวันนั้นอิสราเอลเนี่ยแบ่งเป็นสองภาค แบ่งเป็นสองประเทศใหญ่สองส่วนใหญ่คือส่วนเหนือส่วน
ใต้
พี่น้องฟังนะ เจ็ดร้อยยี่สิบสองปีที่แล้วก่อนพระเยซูเกิดอิสราเอลเนี่ยมีสิบสองเผ่าแต่สิบสองเผ่านั้นแบ่งเป็นอาณาจักรเหนือกับประเทศส่วนอะไรครับส่วนใต้ส่วนเหนือส่วนใต้
ใต้
ส่วนเหนือมีสิบเผ่าส่วนใต้มี
เก้า
คือเบนยามินกับยูดาห์พี่น้องครับ ในปีคริสตศักราชที่เจ็ดสองสอง สิบเผ่านี้กระจัดกระจายไปเลยครับถูกทำให้สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินเลยครับ ดังนั้นเจ็ดร้อยยี่สิบสองปีที่แล้วก่อนพระเยซูเกิดเจ็ดร้อยยี่สิบสองปีเนี่ย สิบเผ่าทำไมครับหายสาบสูญไปจากอะไรครับอิสราเอลเหลือเพียงแค่ ไอ้สองเผ่านี้คาบเกี่ยวมาถึงยุคพระเยซูแต่พอถึงเลยครับ เอ ดี เจ็ดสิบคือคริสตศักราชที่เจ็ดสิบทิตัสแม่ทัพของโรมันได้รับคำสั่งจากซีซ่ายกกองทัพมาเผาอะไร เยรูซาเล็มรากเป็นหน้ากองดังนั้นเนี่ย ในคริสตศักราชที่เจ็ดสิบยิวสิ้นชาติสิ้น
แผ่นดิน
ไม่มีไม่มีประเทศยิวเลยครับหายสาบสูญไปจากแผนที่โลกเลยครับไม่มีประเทศยิวอีกเลยแต่พระเยซูบอกว่าก่อนโลกจะแตกคุณจะเห็นประเทศยิวรวมตัวเป็นประเทศอีกครั้งหนึ่งคุณรู้ไหมครับนักประวัติศาสตร์โบราณคดีชาวอินเดียคนหนึ่งไปเรียนที่อังกฤษ ก่อนที่อิสราเอลจะรวมตัวนะเขาพูดประโยคนึงเขาบอกว่า impossible เป็นไปไม่ได้ ประเทศที่สาบสูญไปแล้วสลายไปแล้วจะไม่มีทางเลย กลับมารวมตัวประเทศได้อีกครั้งหนึ่งแต่มิชชันนารีคนอังกฤษพูดว่าไงเฮ้ย you ถ้า you เห็นประเทศอิสราเอลรวมตัวอีกครั้งหนึ่ง you จะว่าไง นักโบราณคดีอังกฤษคนนี้พูดว่าไงครับไอ้คนอินเดียนี่ว่าไงครับถ้าประเทศอิสราเอลรวมตัวนะ จริงนะฉันเชื่อพระเยซูแล้วแล้วคุณรู้ไหมต่อมานะไอ้นักโบราณคดีอินเดียคนนี้ต้องเชื่อใคร คุณรู้ไหมเพราะอะไรครับ เรื่องที่เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับคุณรู้ไหมครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เพียงห้าปี วันที่สิบห้าพฤษภาคมหนึ่งเก้าสี่แปดหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นห้าปีคนอิสราเอลจากทั่วไอ้ฟ้าเดินทางจากมุมต่างๆโลกมารวมตัวที่แดนปาเลสไตน์และก่อตั้งเป็น ประเทศอิสราเอลครั้งหนึ่งสำเร็จตามคำทำนายในอะไรครับ สำเร็จแล้วครับคุณเห็นไหมสำเร็จแล้วครับอย่างที่หนึ่งอย่าลืมนะสิบอย่างไม่โลกแตกมานั้นนี่คืออย่างแรกครับสำเร็จแล้วนี่เป็นสิ่งหน้าที่ประวัติศาสตร์ใครก็เถียงไม่ได้นี่คือสิ่งที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ตั้งงานนะครับว่าอิสราเอลต้องรวมตัวประเทศครั้งหนึ่งถ้ามีเวลาพี่น้องไปศึกษาเอเสเคียลก็ได้พระธรรมเอเสเคียลพูดสองพันร้อยปีแล้วว่าอิสราเอลจะรวมแยกกระจายและจะกลับมาทำไมรวมตัวอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับสำเร็จแล้วครับทำนายที่หนึ่งและยิ่งกว่านั้นอีกดูตอนต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าเมื่ออิสราเอลกลับมารวมตัวมันอัศจรรย์ตรงนี้พี่น้อง เขายังรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นยิว ไม่มีประเทศไหนที่สูญหายไปแล้วไปอยู่ประเทศอื่นและยังรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศตัวเองได้น้อยจริงๆใครลูกหลานจีนบ้างยกมือขึ้น ยกสิครับ อย่าเป็นเจ๊กกบฏนะครับ คนลูกหลานจีนยกมือขึ้น ลูกหลานจีนยกมือขึ้น โอเค ลูกหลานจีนเปล่าลูก ลูกหลานจีนเปล่าลูกหลานจีนไหมลูก你叫什么名字？你叫什么名字？你几岁了？你叫什么名字？เนี่ย几岁？有几年级了？啊？你在几岁？你几几几几岁了？你说出来？ไม่รู้你几岁了？你是？ตายเถียงอีกแต้จิ๋วเนี่ย คุณรู้ไหมครับผมเนี่ยผมเนี่ยรุ่นสองพ่อผมมาจากเมืองจีนผมเนี่ยรุ่นสองไอ้พวกเนี่ยรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นสามรุ่นสี่ใช่ป่ะครับลูกรุ่นสามรุ่นสี่ใช่ไหมครับ คุณสังเกตดีๆนะไอ้รุ่นอย่างเงี้ยพูดจีนไม่เป็นละ มันโดนอะไรครับมันโดนกลืนภาษาเรียบร้อยแล้ว ผมไปอเมริกาสองปีที่แล้วไปพูดกับคนไทยเด็กไทยที่เกิดอเมริกามันพูดไทยไม่เป็นมันพูดเป็นแต่อะไร ภาษาอังกฤษมันโดนกลืนอะไรเรียบร้อยแล้วกลืนภาษาแต่คุณเห็นไหมครับคนยิว กระจัดกระจายไปทั่วโลกแต่ยังพูดภาษาอะไรอยู่ ยังพูดยิวเขียนยิวธรรมเนียมยิวนี่คือความมหัศจรรย์ของยิวเลยครับพระเจ้าชัดเจนเมื่ออิสราเอลรวมตัวกันมาเขายังคงเอกลักษณ์ความเป็น และยิ่งกว่านั้นอีกครับพระเจ้าบอกว่าเมื่ออิสราเอลมารวมตัวประเทศครั้งหนึ่ง พระเจ้าจะอวยพรให้ประเทศอิสราเอลเป็นเหมือนกับสวนเอเดนพี่น้องครับท่านทราบไหมประเทศไหนเจริญที่สุด
อิสราเอล
ประเทศไหนครับ
อิสราเอล
คุณดูข่าวเรื่องนี้ก็พอไอเด็กคนหนึ่งลูกครึ่งไต้หวันกับอิสราเอลอ่ะเห็นไหมครับให้เด็กน้อยมันจบอะไรแล้ว มันจบอะไรครับ มันเก้าขวบมันจบอะไร ด็อกเตอร์แล้วจะเป็นด็อกเตอร์ไปแล้วคุณเห็นไหม ยิวรับการอวยพรจากพระเจ้า ช่วงสี่ห้าสิบปีมานี้ไม่มีประเทศไหนเจริญเท่ากับประเทศ คุณดูนะครับประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่สามารถทำให้ทะเลทรายกลายเป็นป่าไม้ได้ เขาทำทะเลทรายเป็นป่าไม้ได้คุณรู้ไหมครับกระทรวงเกษตรจนต้องส่งคนไปดูงานเลยไอ้ยิวมันทำได้ไงวะทำป่าไม้กลายเป็นอะไรครับไอ้ทำทะเลทรายเป็นอะไรครับป่าไม้กระทรวงเกษตรส่งคนไปดูพอดูเสร็จเป็นไงครับทึ่งเลยพอกลับมาเมืองไทยก็สัมภาษณ์เป็นไงครับท่านรมตอิสราเอลเป็นไงบ้างเก่งไหมครับทำทะเลทรายเป็นป่าไม้รัฐมนตรีคนนึงพูดว่าไงครับเออ ยิวก็เลยวะ ทำทะเลทรายเป็นป่าไม้พี่ไทยเราก็เก่งเหมือนกัน รู้ดีจริง โอ้พี่ไทยเราก็เก่งเหมือนกัน พี่ทรายเราเนี่ยมีป่าไม้จะทำให้เป็นไร พี่น้อง คนยิวเจริญที่สุดนี่คือคำนายประการหนึ่งและยิ่งกว่านั้นอีกพี่น้อง พระคัมภีร์ทำนายว่าไงครับยิวไม่เพียงแต่รวมตัวประเทศ รักษาความเป็นยิวแล้วรับการอวยพรยังมีคำทำนายครับดู พระคัมภีร์ทำนายบอกว่ายิวจะสร้างพระวิหารหลังที่สี่ขึ้นมาด้วย พี่น้องครับเวลานี้ประเทศอิสราเอลไม่มีพระวิหารเลย แต่พระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่งก่อนโลกจะแตกคุณเห็นคนยิวสร้างอะไร พระวิหารหลังที่สี่คุณรู้ไหมครับเดี๋ยวนี้นะสถานทูตอิสราเอลออกข้อมูลพร้อมเลยครับประเทศอิสราเอลเตรียมฉลองวิหารหลังที่สี่นะครับเขาพร้อมจะสร้างอะไร วิหารหลังที่สี่เรียบร้อยแล้วครับแบบแปลนแบบอะไรเขาทำเรียบร้อยแล้วรอเวลาเดียวก็คือคุยกับพวกอิสลามเพื่อจะสร้างวิหารหลังที่ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นชัดเจนแล้วคุณรู้ไหม เทคโนโลยีของยิวปัจจุบันนี้นะเขาสามารถสร้างวิหารสำเร็จเพียงครึ่ง